สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้ก็ ลูกค้า Low Rider ไม่โลอะไรเนี่ยโล ST ปี 21มั้ง N8 ยกมาจากแม่กลองสมุทรสาคร ยกรถมาจากแม่กลองสมุทรสาครอาการ แบตอ่อนสตาร์ท ไม่ได้ แบตอ่อนสตาร์ทไม่ได้อยู่ที่นู่นก็ ลองมาแล้วหลายรอบ ก็ไม่หาย หาสาเหตุไม่เจอก็เลยยกมาให้เรา ที่นี่ลำลูกกา คุยกันไว้เท่าที่สอบถามสาเหตุก็คือพี่เขาเสียบที่ชาร์จแบตขึ้นเขียว แต่ ไฟก็แบตเตอรี่ก็ไม่พอแบตเตอรี่เขาก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่เขาบอกว่าแบตเตอรี่เขาเพิ่งเปลี่ยนใหม่ เนี่ย วันที่ 30 เดือน 4 ปี 67 เราก็เลย วิเคราะห์ให้เขาไปว่าถ้าแบตเตอรี่ที่เปลี่ยนใหม่ไป คิดว่ามันดีก็ต้องเป็นที่ระบบไฟรถ แต่ถ้า แบตเตอรี่ เจอแจ็คพอตลูกที่ไม่ดีก็โชคร้ายไปแต่มาถึงปุ๊บเนี่ยผมเสียบที่ชาร์จแล้วผมว่าที่ชาร์จเสียบแล้วพอมันเข้าปุ๊บมันตัดเลย พอมันเข้าปุ๊บมันตัดเลยแต่แบตมันไม่มีแบตมันไม่มีไฟ แบตมันไม่มีไฟ อันนี้เขาเปลี่ยน RR มา เดี๋ยวมา test ไฟแบตก่อน ตอนนี้ไฟแบตเตอรี่เหลือ 70 CCA เหลือ 11.55 โวลต์โอห์มทะลุไป 42.28 เราก็เลย คาดว่าแบตน่าจะเจอแจ็คพอตมากกว่าเพราะว่าเนื่องด้วยจากตัวรถมันเป็น N8 ปีประมาณ 21 22 ปีใหม่ ระบบตัวรถมันไม่น่าเสียไวมันไม่น่าเสียไว ระบบตัวรถยิ่งระบบไฟชาร์จมันยิ่งไม่น่าเสียเร็ว เราเลยคาดการณ์ว่าเขาน่าจะไปเจอแบตลูกแจ็คพอตนี่มาดูแบตเรา แบตเรา CHIN Shop เนี่ย เห็นชัดไหม ตอนนี้แบตเราลูกใหม่ มี520 CCA 13.02 โวลต์ 5.75 โอห์ม ซึ่งลูกนี้ ซึ่งจากการวิเคราะห์ผมคิดว่าเขาน่าจะไปได้แจ็คพอตแบตแจ็คพอตมา เพราะว่าไฟเราเสียบชาร์จแล้วเช็คแล้ว ไฟ ระบบชาร์จไฟมันได้ปกติแต่ว่าพอเสียบเครื่องชาร์จปั๊บ มันตัดพอชาร์จเปิดเครื่องชาร์จปุ๊บพอไฟเข้าปุ๊บมันตัดทันทีเลยไม่ชาร์จต่อเลย ก็เลยคาดว่าแบตน่าจะไส้ในขาดไปแล้วน่าจะแจ็คพอตไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองเดี๋ยวเราจะมาใส่แบตลูกใหม่เราแล้วก็ลองดูว่าสตาร์ทติดไหมถ้าสตาร์ทติดแล้วเช็คไฟชาร์จปกติก็โอเคเรียบร้อยจบงาน ไปเดี๋ยวเราไปลองกัน ตอนนี้เราเปลี่ยนแบตใหม่ไปเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ สตาร์ทติดเรียบร้อยแล้วแบตใหม่เราเปลี่ยนสตาร์ทติดเรียบร้อย ปกติเรียบร้อยสตาร์ทง่ายๆคราวนี้เราจะมาเช็คไฟกันเช็คไฟ ว่า สตาร์ทมาแล้ว ไฟชาร์จไหมไฟชาร์จปกติไหม ก่อนจะชาร์จก่อนจะสตาร์ทแบตเตอรี่มีเท่าไหร่ 13.43 มันต้องมีเยอะอยู่แล้วแหละเพราะมันเป็นแบตใหม่ซึ่งแบตเก่ามันชาร์จไม่เข้าแล้วชาร์จไม่เข้าแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองชาร์จข้างนอกภายนอกดูกันว่ามันจะเข้าไหม คราวนี้เรามาดูว่าสตาร์ทแล้วไฟจะชาร์จติดไหม ตอนนี้สตาร์ทเรียบร้อยไฟชาร์จขึ้นมา14กว่า เดี๋ยวเราลองปล่อยให้มัน warm เครื่องว่ามันจะ warm เครื่องเท่าไหร่เหลืออะไร ตอนนี้เราปล่อย warm เครื่องแล้วก็ชาร์จไป14กว่าเดี๋ยวลองเร่งดู เดี๋ยว warm เครื่องแล้วไป warm เครื่อง900 1,000 900 กว่า 1,000 โอ้ไฟชาร์จ14กว่า ไฟชาร์จปกตินะคันนี้เนี่ย ลองดูว่ามัน warm เครื่องที่อะไรอย่างนี้ ตอนนี้ก็ยัง warm เครื่อง900 900กว่า พันแล้ว950 940เริ่ม warm 900 950 940 950โอ้ไฟชาร์จดีนะเนี่ย ไฟยังชาร์จ14กว่าอยู่เลย เดี๋ยวลองดับเครื่อง ดับเครื่องแล้วเหลือเท่าไหร่อ่ะ ดับเครื่องแล้วเหลือ 13.7 สตาร์ทดับเครื่อง สตาร์ทเครื่องแล้วขึ้นมา 14.1.2 เหมือนเดิม ก็ถึงล้าน ถ้าตัวนี้นะ ตอนนี้ไฟชาร์จ12 14.2โอเคเรื่องจบข่าว รู้เรื่องจบข่าวเขาน่าจะไปเจอแบตลูกแจ็คพอตมาแล้วก็ทำที่นู่นก็ไม่จบก็เลยพากันคิดว่าแบตเตอรี่ใหม่เพิ่งเปลี่ยน ก็เลยไม่ได้คิดถึงแบตเตอรี่เพราะแบตเตอรี่เขาเพิ่งเปลี่ยน แต่เราก็วิเคราะห์แล้วว่าถ้าแบตเตอรี่ใหม่จริงก็อาจจะไปเจอลูกแจ็คพอตก็ได้ โอเคก็เรียบร้อยจบงานไป คราวนี้ลูกเก่าเดี๋ยวเราลองชาร์จภายนอกใช้เป็นตัวคีบดูว่า มันจะชาร์จเข้าไหมชาร์จเข้าแล้วจะชาร์จเร็วไหมชาร์จเข้าเร็วก็เป็นเรื่อง ดูก่อนของเดิมตอนนี้มี85 CCA 11.94 โวลต์ 34.96 โอห์ม85 CCA 34.96 โอห์ม 11.94 โวลต์เดี๋ยวเรามาลองชาร์จแบตภายนอกดู ตอนนี้เครื่อง เดี๋ยวเราจะปล่อยชาร์จไว้ตอนนี้เครื่องมัน 92% เริ่มต้นศูนย์ใหม่เพราะเราเสียบชาร์จใหม่ เดี๋ยวเราจะใช้แรงดันไฟสัก 8 แอมป์พอ แรงดันไฟเราตั้ง 8 แอมป์ได้เท่าไหร่ 6 แอมป์แต่แรงดันเข้า 5.8 แอมป์ตอนนี้ 88% ใช้เวลายังไม่ครบนาทีเดี๋ยวเราจะปล่อยชาร์จไปเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูเวลากันว่าเราชาร์จไปแล้ว ไฟมันเข้าดีแค่ไหน ตอนนี้ก็เราก็ชาร์จมาเป็นเวลา ได้ 97% แล้ว ชาร์จมาเป็นเวลา 18 นาทีด้วยแรงดันไฟ 6 แอมป์ ตอนนี้ แรงดันไฟลดเหลือลงเท่าไหร่ลดเหลือ 1.5 แอมป์ ไฟมันก็กำลังเข้าไปคราวนี้มัน 97% แล้วอาจจะ100แล้วไม่เป็นไรเราก็จะมาเช็คดูกันใหม่ เห็นไหม 97% แบตเตอรี่ เพิ่งได้แค่ 275 CCA โอห์มก็เหลือ 10.95 โอห์มแต่แบตมันชาร์จจะเต็มแล้วแบตมันชาร์จจะเต็มแล้วซึ่งแบตลูกนี้ควรค่าไฟควรเกิน450 CCA แบต Sportster ค่าไฟควรอยู่ประมาณ300 350แบต20 แอมป์ใส่ Softail ใส่ Dyna ควรอยู่ที่400 450แบต30 แอมป์ใส่ Touring ควรอยู่ที่500 550แต่ลูกที่เราใส่ไป500กว่า CCA ซึ่งจะเห็นได้ว่าเห็นไหมมันไม่พอแล้วมันแบตมันไม่ดีแล้วมันสุขภาพมันไม่ปกติคือแบตมันไม่ปกติถ้าชาร์จจะเต็มขนาดนี้ควรมีอย่างน้อย300-400 CCA แล้ว อันนี้เพิ่งได้แค่275 CCA ในขณะที่มันใกล้จะเต็มแสดงว่าพอเวลาที่มันสตาร์ท ทีสองทีมันก็จะหมดมันก็จะอ่อนโอเคนะครับวัยรุ่น วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่25 สิงหา 2567 คันนี้ก็ Low Rider ST หรืออะไรอยู่แหละผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกถ้าเรื่องฮาลงฮาเล่ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอกก็ประมาณปี 21 22ยกมาจากแม่กลอง อย่างที่บอกว่ามาด้วยการชาร์จไฟไม่เข้าชาร์จเข้าแล้วสตาร์ทแบตหมดไวขี่ไปแบตหมด เราก็ ฟันธงตั้งแต่คุยโทรศัพท์กันแล้วว่ามันน่าจะเป็นที่อะไรมาถึงเราก็เลยไม่เอารถลงสาเหตุที่ไม่เอารถลงก็คือเรารู้แล้วว่ามันน่าจะเป็นที่อะไรเขาอยู่ที่นู่นเขาแก้ไขปัญหาไม่ได้เขาเลยยกมาให้เราที่ลำลูกกาจากแม่กลองมา เราก็เลยตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วคาดว่า น่าจะไปเช็คแจ็คพอตที่แบตเตอรี่มากกว่าเพราะตัวรถเนี่ยมันปีใหม่ระบบไฟชาร์จมันยังไม่น่าเสีย ถามมีโอกาสเสียไหมมีแต่ถ้าเทียบกันแล้วระหว่างโอกาส เสียของระบบไฟชาร์จรถกับแบตเตอรี่แบตเตอรี่มีแววมากกว่ามีแววมากกว่าเพราะเนื่องจากว่าเขาสั่งซื้อจากแบตเตอรี่จาก Lazada <coughs> ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าแบตเตอรี่มัน เก่าใหม่สดแค่ไหนอะไรยังไงเราไม่รู้ แต่ด้วยตัวรถที่เรารู้ว่ารถมันเป็นปีใหม่ ซึ่งระบบมันไม่น่ามีปัญหา เราก็เลยฟันธงว่าน่าจะเป็นที่แบตเราก็เลยไม่เอารถลง เราก็เลยทำการเช็คไฟเช็คอะไรก็คือเบื้องต้น อันดับแรกมาถึงปุ๊บเราเอาเครื่องชาร์จไปชาร์จพอเอาเครื่องชาร์จไปชาร์จเนี่ย มันไม่เข้าเข้าแล้วก็ตัด เข้าแล้วก็ตัดเข้าแล้วก็ตัด เราก็เลยทำการ ถอดแบตเตอรี่ออกมาเช็คข้างนอกแล้วก็เลยเปลี่ยนแบตลูกใหม่ของเราแบต CHIN Shop เข้าไปซึ่งแบตเรา 520 ประมาณ 520 CCA มั้งซึ่งความแรงเท่าแบต Touring เลยนะผมบอกให้ความแรงเท่าแบต 30 แอมป์เลย แบตเราเนี่ยแบต 20 แอมป์แต่แรงเท่า 30 แอมป์520 CCA ไปหาวัดดูได้ถ้าไม่เชื่อ เราก็เลยทำการเปลี่ยนแบตใหม่ไปก็เปลี่ยนปุ๊บสตาร์ทติดตึ้มเช็คไฟจากโวลต์มิเตอร์เราว่าไฟ ก่อนสตาร์ทเป็นยังไงสตาร์ทแล้วเป็นยังไงไฟชาร์จเท่าไหร่ไฟชาร์จดีไหมนิ่งไหมไฟชาร์จดีนิ่งปกติ 14 โวลต์กว่าก็ เป็นอันที่ตามคาดการณ์เอาไว้เราก็เลยไม่ต้องเอารถลงก็เสร็จจบงานเป็นที่เรียบร้อยคันนี้ก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ลูกเดียวเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่อย่างเดียวแล้วทำการเช็คระบบไฟแค่นั้นเองก็ เป็นอันว่าเราเดาถูกต้องเป็นอันว่าผมเดาถูกต้องก็แบตเตอรี่ RR นี่ RR ก็โชคร้ายไปเจอลูกที่มัน ไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่ไม่ค่อย work เท่าไหร่แค่นั้นเอง โอเคก็เสร็จจบงานเตรียมมารับกลับบ้านได้แต่ตอนนี้เจ้าของเขานั่งแท็กซี่พาลูกไปดูพิพิธภัณฑ์เครื่องบินทออยู่แล้วก็จอดรถ คากระบะทิ้งเอาไว้นี่ โอเคนะครับเสร็จจบงานเรียบร้อย อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแต่ เจ้าของ นั่งแท็กซี่พาลูกไปดูเครื่องบินที่พิพิธภัณฑ์ทอ ก็ เรามาถอยรถเอาไปเก็บให้เขา แล้วก็ให้เขามาเอา ทั้งคันเลย แม่ ไอเราก็ไม่ชินกับรถมีคลัตช์ซะด้วยดิ เดี๋ยวเราก็จะจอดไว้นี่แหละรอให้เขามารับ ก็กลับแม่กลองได้ โอเคครับเรียบร้อยจบข่าวจบงาน โอเคเรียบร้อยกลับแม่กลองได้ เขาไม่ไหลหรอวะ